ห้องว่าอย่าง เนี่ย ครับผมก็บอกหัว
นี่นะมันหายมันเห็นนั่นที่ผู้ช่วยเนาะผู้ช่วยเห็นเห็นจุดนี่แหละมันมาจุดนี่แหละ
อ๋อปีเป็นคนเห็นเองเหรอ
เออนี่เนี่ยนี่เห็นอะไรวิ่งมา น่าจะออนล่าแล้วน่าจะออนล่าแล้วเพราะว่าไอ้มือคุมท้องอยู่เนาะ
วิ่งไปอุ้มท้องไป
วิ่งไป
อิดละ
มันหายเนี่ย
ตัวนะ
แต่พอดีคนเฒ่าคนแก่อะวิ่งขับมอเตอร์ไซค์มามาจุดนี้เนาะ มาจุดนี้กับบ่หันมีไปทั้งนู้นนะบ่มีน่าจะน่าจะโซนนี้
พี่ตอนตอนตอนป้าเปิดนี่กี่โมงนะ นี่มันก็
สิบเอ็ดโมงกว่า
ที่เป็นโมงกว่าแล้วมันก็
เนี่ยจุดเนี้ย จุดเนี้ยน้ำหาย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 
อยู่นอกคนไหนห้างคนไหน
หาทางหิวโซแล้วไอ้ต้นน่ะ
หายอยู่จุดนั้นเนาะ แล้วก็จุดจุดนี้คนแก่ก็เจอคนก็กับบ่มีเจอมันจะหายหายบริเวณนี้แหละหายจุดบริเวณ เดี๋ยวนี้มี
รถจืดแกไว้เลย
มันก็จกผืนทรายไอ้นั่นก้นนั่นดินดะดะดะ มันก็ไปไหนนะสั่นเนี่ยนะ เขาจับเหรอติดคุก
ถ้าตอนอยู่ตอนอยู่กรุงเทพเขาเนี่ยอย่างก็เจ้า
ก็ทำงานของก็ทำงานอะไรอย่างพวกก่อสร้างอะไรอย่างพวกเนี้ย ก็คงเป็นอย่างนั้น
เราไปเราไปก่อคดีอย่างก็ค่าที่กรุงเทพอ่ะ
ก็ ยิงเขาอีก
ยิงเขา
คำโอ้ของเขานะ
ฮะ
ที่เขาได้มาอู้ผมเขาออกมาแล้วเขามาอู้ผม ว่า เรื่องจู้สาว ทีนี้ป้าดีว่า ไอ้นั่นน่ะจู้น่ะกำลังอู้กับเมียอยู่ไง ตกลงกันได้ ตกลงไอ้นั่นกับท่าต้าหญิง กระจกปืนยิง
แบบไปเจอข่าว
ศาลตัดสินสิบสี่ปี ติดคุกมาได้สี่ปีออกมาอยู่บ้าน ออกมาได้นี่ก็ประมาณสัก ถึงปี
ไปได้เมียบ้านปุ่นมั้ง
อ่าไปได้เมียคนเขาซื้อเป็นคนได้อีสาน มาทำงานกรุงเทพเนี่ย
บอตีได้มาลุ้นได้เมียของชมพู
อ่ามามาแรงมาหลังนี่ได้เมียของของสุขุ
บ่เหมือนมันหรอก
เหมือนเนี่ยประมาณเนี่ยแล้วก็เมียโดนจับเนี่ยไปทำคดีดีกว่า ไปขโมยเงินเขา นะขโมยเงินเขาปั๊บก็ ไปอยู่ไอ้ในป่าเจ้าเนี่ยทีนี้เขาไปป้าเขากำลังโทรศัพท์เขาไปบุ๊บเขาแหม
เมีย
เขา
เมียเขานะ
บอกบอกคนอื่นที่เจ้าบ้านเนี่ยไปป้าเราไปบุ๊บเขา
ได้ร่างกายเขา
ลักเงินแล้วก็ไปเอาเมีย เมียเนี่ยคนเนี่ยก็โดนจับไปละ
เหลือ
กายะ
มาเดี๋ยวนี้นะก็
ก็ส่งตัวซ้ำแล้วไปทำร้ายร่างกายเขา เลยหนีเข้าเวียง
ก็ได้เอากล้องวิดีโอ
นี่นี่ก็หนีหนีหนีลบวัดลบวัดหนีคดีเข้าไปอยู่เวียงอยู่เวียงก็ไปก่อคดีเนี่ย ก่อนจะไปก่อคดีเนี่ยก็ไปคืนบ้านเขาไปเนี่ยไปอย่างตรงนี้คือกรรมการหมู่บ้านเขาหมดเลย อ่ามันเป็นที่มันเป็นไผ
ผมมาสองปีเนี่ยเขามันอันธพาลนะ
เคยถูกจับละเคยถูกจับคดี
เคยขึ้นบ้านขึ้นจ้องอย่างเขาก็
คดียาเสพติด
เรื่องนั้นรายละเอียดผมก็บอกโหเพราะมันอยู่คนละหมู่กับผม
อ๋อ
ต้องเจ้าของพื้นที่
เจ้าของพื้นที่กัน
แสดงว่าชิ้นชิ้นพื้นที่แถวนี้
โอ้ขอขอคนบ้านนี้ดู
ขอบคุณมากเนี่ยบ้านเนี่ย
เขาก็หูหมดกะ
ชำนาญชำนาญพื้นที่นะชำนาญพื้นที่
ผมช่างเจ้าคน
น้ำกระเพาะปลาอะไร ตั้งแต่ผมหูเดินไปแต่ไป
มันมีนอพอเข้ารอบมาแล้วบริเวณนี้
ครับครับมาหมดละ โอเคเลยมั้ย
แต่มันมาช่วยที่
เราจะเข้าไปต้องการ
ผมก็วิ่งที่ตามบอกว่าขาดสายตาแต่มันมีโค้งนี่เนาะ โค้งนี่ก็ขาดสายตาแล้วมีมอเตอร์ไซค์คนแก่มากันกระบอกหันนี่นะ หมดเจอก็เลยต้องขึ้นสองข้างแล้วเนาะ
แต่คาดว่าตั้งนี่นี่บ่ไปแน่
ผู้หนูหมูไปอ่ะเพราะมันเต็งเนาะเสียงมอเตอร์ไซค์มาเขาก็ลบไป
ขึ้นดอยแน่นอน คาดว่า นี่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  มีเบาะแสบ้างปะ
ครับตอนนี้ก็ได้ มีคนพบเห็นนะครับจากที่ไล่จากดอย บนดอยนู้นมานะครับก็มีคนเห็นมาวิ่งมาตรงนี้ครับ แล้วก็มาหายจุดนี้สายขาวต้องขึ้นกลับไป ป่าฝั่งนี้ ก็จัดกำลังไล่ติดตามกลับไปแล้วก็วางกำลังล้อมรอบไว้
เขาก็ชำนาญพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม
ชำนาญพื้นที่ครับเพราะเป็นแหล่งที่บ้านเกิดเขา
อันนี้มันติดกับกล่องชมพูใช่ไหม
กล่องชมพูก็เป็นบ้านภรรยา คือจะรู้ช่องช่องทางเส้นทางดี
ชมพู
ปีได้เบาะแสตั้งได้ของเจ้า
มันมันมาหายจุดแถวนี้นะก็บ่หู
ของ
บอกจะได้ปิดบัง รูปนี้ก็ได้ไหม
ร้อยก็เลยแบบมีร้อยเดียว ก็ไปร้อยก็รถนะเจ้าแล้วเหลือมา กำมันมีแล้วไปทางไหนมาหู
เลย
ตัวลูกเบาเนาะมันมี
อ๋อแต่ลูกบ่าวมาหานี่เหมือนกัน มาบอก
บ่ได้มานี่เจ้ามันมาแต่ว่าบ่ได้ป้าตัวมันเพราะว่าตำรวจไล่ไปทางไหนหมู่แล้วไอ้เนี่ย
อืมอืม
เป็นเป็นลูกเลี้ยงก็ยังจะได้มาเหมารถเลย
เหมารถมาสามร้อยเจ้า
ก็เป็นอย่างนั้นแม่
รถโดยสารเนี่ยเจ้าแล้วก็รถนั่น เขาก็โม่เนาะมามาหน่อยที่นี่ก็เขาเอาสามร้อยมันมีสักอย่างมาแต่ตัวไปได้เนี่ยเจ้า
อืม แล้วเราเขาเขาไปทำงานอย่างในเวียง
ไปอยู่โรงน้ำเจ้าโรงน้ำดุมินัดน่ะ
อืมอืม
ที่ว่า
แล้วก็แม่ยิงคนนั้นเขาได้รู้จักกันก็เขามาบอก
โมโหเจ้าเจ้ากับโมโหเลี้ยงโมโหมันไปกอเลี้ยงกอเล้าที่ไหนเจ้าที่ว่ามันยิงคนนานาที่ว่าบ้านหลองฟ้องน่ะโมโหจักกันเลย นั่นน่ะเจ้าก็สอนสอนลูกนะสอนเป็นคนดีมันบ่เอาเลยแล้วแถมพอมานี่แม่มตะคอกแม่ม เดี๋ยวยาวอย่างนี้สักกำก่อนนะ
อืมวันนี้เลยเหรอ
มันติดยาเจ้ามันก็เลยเนี่ยเจ้ากับผู้อยู่ว่าจะได้เนาะ
เออ ที่เปิ่นลูกเลี้ยงมาเปิ่นเหมารถมา
เจ้าเหมามาเจ้าเหมามาสามร้อยเจ้าก็บอกมันมีสตังค์นี่เนาะเอาเงินไปร้อยเดียวได้ก็เจ้าได้ก็ครับ
คนคนขับรถมา
คนขับรถว่าได้ก็ครับแต่เขาก็ไปเลยเขาว่าเขามู่เลี้ยงเขามาส่งไม่ได้
อ๋อพอดีมีเจ้าหน้าที่อย่างมา
เจ้าหน้าที่ตัวก้นมาพอ ขับรถตัวก้นมาพอดีอ่ะมาถึงกับมาหันตัวแล้วไปเลยเนี่ยเจ้าตำรวจกันไล่ขึ้นไปตั้งได้มาหูเจ้ากับมาหูเลี้ยงเลยที่นี่
ก่อเหตุ
เขาว่าที่นั่นเจ้าก็เจ้า
เจ้าบ่ใจอยู่กันนี่ลูกป้านี่กำลังเข้าไปทำงานตี
เจ้ากำลังกำลัง
โรงงานน้ำตีเดียวนี่
เจ้าเจ้ากำลังทำเนี่ยทำโรงโรงน้ำที่ว่าวินัทนี่เจ้า
ผมเรียกว่าเป็นยาประมาณติดหนึ่งลงน้ำนะ
เขาเลี้ยงนะเอ
เออแล้วก่อนจะก่อนก่อนนั่นให้ไปยาห้องฟ้องหมูหงเนาะ
ว่าตอนนั้นเจ้ากับมาหูเพราะว่าเจ้าไปได้อยู่นี่แต่ก่อนเจ้าอยู่ Chiang Mai เจ้า
บอกแล้วเขาแล้วเขาไปเข้าเวียงในเหมือนหรือยังสักกึ่งเดือนเนาะ
โอ้ ไปทำที่ว่านี่ประมาณสองอาทิตย์มาถึงก็เจ้าอาทิตย์ปลายเนี่ยที่มันไปทำนี่นะโรงน้ำเดียวก็ไปมาไปมาไปมาเนี่ยเจ้า
ชื่อชื่อแต้เขาชื่ออย่างนะ
ชื่อพิพัฒน์เจ้า
พิพัฒน์
พิพัฒน์จัดชาวนา
ช่วงที่เขาไปอยู่ในเวียงเนี่ยเขาเคยติดต่อโทรศัพท์มาหาแม่พ่องก็
ไม่ได้ติดต่อเลยเจ้าเพราะว่าเขาไม่มีโทรศัพท์เลย โทรศัพท์เขาก็ไม่ได้ซื้อเนี่ยเจ้าไม่ได้ติดต่อมีแต่ว่าคุณนายเขาที่ว่าทำงานเนี่ยเจ้าของร้านเขาจะโทรมาบอกว่าลูกเป็นเจ้านั่นเจ้านี่แต่ก็ว่านิสัยดีทำงานทำงานดีเขาก็บอกไงเนาะแต่โมโหว่าเขาไปก่อเลี้ยงเจ้านี่เจ้า เนี่ยที่ว่าเนี่ย
คงพ่อเหตุนี่แหละเขาถึงบอก
แม่แม่มีเบอร์โทรศัพท์กับแม่มีก่อน
เบอร์โทรศัพท์แม่